จ่าฝูงได้ลอง add เสียง donate วานอนหรือยังอยากลอง donate เฮ้ยลืม ลืมสนิทเลย ว่าเรามีเสียง donate วานอนอ่ะไม่เป็นไรถ้ามี donate เข้ามาเดี๋ยว Baku ใส่เองเลยค่ะ ลองดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเสียง donate อะไรแต่วันนี้มันจะมี add-on เป็นเสียงวานอนเพิ่มในทุก donate ที่เข้ามาเลยค่ะ เนี่ยเราอ่ะ
บอสครับ
เราตลกอะไร อะไรอ่ะมี
อูก้าอูก้าจ่าฝูงจงเจริญ
donate บอกเลยนะว่า
อุ๊ยตาย
เราไม่ได้เล่นเกมมานานแล้ว
donate มาแค่นี้
อ่า donate
อกอีแป้นแทบจะแตกแล้วค่ะ แค่เนี้ย
อูกะอูกะ
ตอนนี้มันถึงเวลาที่จะได้เป็น พ่อมดแม่มด แห่งฮอกวอตส์ลองถือปืนดูสิ มันเจ๋งยิ่งกว่าไม้คทาซะอีกนะ
ทดสอบระบบ
ขอบคุณอุอุอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลย
อุ๊ยตาย
ฮะใครอีก
donate มาแค่นี้ อกอีแป้นแทบจะแตกแล้วค่ะ แค่เนี้ย
อูกะอูโกสวัสดีค่ะจ่าฝูงอากาลิงเอง
หายจ้าเอ๋ตัวเอง
เออเอาเอาเอา
ตามซันต้ามาเร็ว เดี๋ยวซันต้าจะให้ลูกอมอร่อยๆให้กินนะ
วีซันต้ารักตัวเด็ก
ไม่ได้เรียนต้องเรียกตำรวจแล้ว
แม้แต่ซันตาคลอส ฟุ้งลิงน่ะนะ
คุณบากูค่ะผมพยายามแล้วแต่มันอุกอุกอากอากมนุษย์ไว้ใจไม่ได้
ฟุ้ง ใช่แล้วล่ะ มนุษย์มันไว้ใจไม่ได้ มนุษย์น่ะ มันเป็นได้แค่สปีชีส์ที่
บอสครับ
อุ้ยหมาน่ารัก
ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ๊ยตาย donate มาแค่นี้ อกอีแป้นแทบจะแตกแล้วค่ะ แค่เนี้ย
สมแล้วที่เป็นพวกสปีชีส์มนุษย์
อูกะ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 ฮูอูกะฮูอูกะฮูโฮโฮโฮอูฮะอูฮะอูฮะ
ที่ล้าหลัง ไม่คิดจะเหลือช่องไฟให้ฉันผู้นี้ได้พูดเลย ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับ donate นั่นแหละ ใช่แล้ว มนุษย์ที่มันล้าหลังแบบนี้ ไว้ใจไม่ได้ เพราะงั้นเราจะต้องเข้าสู่วิถีแห่งการเป็น <laughs> วานอนเท่านั้น